อืม วิธีปลดล็อกทำอย่างนี้ใช่ไหมวะ อือหือ ไอ้ดังตุ้มถ้าเกิดคุณได้ยินเสียง โอ้ แสดงว่าโต๊ะเออคือมันไม่เชิงโต๊ะมันก็โต๊ะแหละแต่เป็นโต๊ะที่ทำ ทำมาจากแบบลังกระดาษแล้วก็แบบ ยังไงอ่ะ อายชาวบ้านชาวเขา อืมพลาดที่เดิม คือมันด้านบนเนี้ยทำมาจากไม้ฮะเป็นไม้อัด แล้วมันมีความเก่ามากเพราะว่าโดนน้ำเยอะไปหน่อย มันก็เลยพองมันก็เลยแบบ อ้าวมั่วกูมั่วมั่วมั่ว ขอให้ลูกรอดเลยเฮ้ยอ้าวนั่น เอ้ยอ้าวโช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 อ่ากิว่าเลดี้มาแล้วโอ้ ขอให้ลูกรอด มาขยับขึ้นมา แล้วใช้ฮาร์ดเคลียร์ด้วยนะ กูจะรอดไหมเนี่ยเอ้ยบักปอบเอ้ยไม่ดูสังขารข้าพเจ้าเลย รหัสก็โดนแบน มันเกี่ยวกันไหม เกือบเมื่อกี้นี้สแปมมั่วๆเลยนะฮะ โอ้ โอ้ เอ้ย คือนิ้วผมใหญ่ด้วยไง แล้วแบบ ต้องทำความคุ้นชินก่อนนะ เพราะว่าเล่น iPad มานานเหมือนกันนะ แล้ว iPad คือโปรดเข้าใจว่าโน้ตแม่งใหญ่มาก ตัวโน้ตมันใหญ่ประมาณสามเท่าของในโทรศัพท์อะ ก็ อ้าว อ้าวกระตุก เออ ยังไม่ได้ปรับไอ้นี่เลย offset โอ้ ขอให้ลูกรอด โอ้ nice เออ รอด โอ้ ได้ double A ว้า ในโทรศัพท์ ในโทรศัพท์ โอ้โห ใช้เครื่องพ่อถ่ายด้วยนะที่สำคัญ โอ้โห ใช้เวลา โอ้โห เยโดสี่นาที สี่นาทีกว่าๆ โอ้โห โอ้ เป็นไงล่ะ potential บวกเพิ่มเลย อ่า ก็ขอยืมมาจากคุณ another เอ็กซ์ ดี นะฮะ เออ ยืมรหัสมาจาก another เอ็กซ์ ดี ไม่มาหา ขออภัย ขออภัยครับผม ก็ขอบคุณนะฮะ ไอ้นี่คือแค่มาถ่ายเล่นๆนะฮะ บ๊ายบาย